คำถามที่สองนี่ก็มันเขียนมาเป็นกวีเลยบรรยายจะเห็นภาพเลยอืมสวัสดีครับคุณหมอครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผมขอสอบถามหน่อยนะครับเวลาที่ผมมีอะไรกับแฟนเนี่ยผมจะใช้ลิ้นกับอวัยวะเพศของแฟนผมทุกครั้งนะครับ
ครับ
แล้วแฟนผมก็ชอบมากด้วย
พูดสั้นๆว่าเลียจิ๋มแล้วกันนะ
ใช่ครับผมผมจะเลียจิ๋มแฟนครับ
เขาใช้คำสุภาพมาก
แล้วแฟนผมก็ชอบมาก
อ่า อ่า
เขาบอกว่ามันเสียวเสียวมากเสียวใจจะขาดเลยแหละครับ
โอ้โหหมอฟังก็เสียวแทนเนี่ย
อืม
<laughs> ซึ่งผมเองผมก็ชอบมากเลยนะครับการ oral sex แบบนี้
ครับดีครับ
เพราะว่าเวลาที่ผมเห็นแฟนผมร้องครวญครางผมจะมีความสุขครับ
โอ้ผู้ชายภูมิใจ
ใช่ครับ
อ่า
อืม
ผมจะมีความสุขมากครับที่ทำให้แฟนผมเสียวได้แต่ที่ผมสงสัยก็คืออย่างนี้ครับคุณหมอครับเวลาที่แฟนผมมีอารมณ์เต็มที่
ครับ
มันจะมีน้ำหล่อลื่นออกมาจากช่องคลอดเยอะมากเลยครับ
ใช่ใช่จำผู้หญิงเต็มตัวเต็ม
อืม
ใช่ครับ
ที่
โดยเฉพาะเวลาที่ผมใช้ลิ้นที่จุดคลิทอริส
ครับ
แล้วผมก็จะเอาลิ้นเนี่ยดันลึกเข้าไปในช่องคลอด
โอ้
อืม
จะมีน้ำออกมาเยอะมากครับคุณหมอ
ขอภาพประกอบเลยดีกว่าครับ
อืม <chuckles>
<laughs> เปิดหนัง เอ วี อยู่ในมุมล่างของจอเลยไป
เขียนเห็นภาพมาก
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเขียนมาขนาดนี้นะครับ
บรรยายนึกภาพได้
หลายครั้งเนี่ยผมก็ได้กลืนน้ำนั้นที่ออกมาจากช่องคลอดของแฟนผมด้วยนะครับ
<chuckles>
อ่าฮะ
ค่ะ
ผมอยากจะถามว่าการกลืนน้ำที่ออกมาจากช่องคลอดเนี่ยที่
เกลียดการทำเสียงเรานะคะ
ที่เขาเรียกว่าน้ำหล่อลื่นของแฟนเนี่ย
อ่าอ่า
ค่ะ
มันอันตรายไหมครับคุณหมอ
ไม่อยากใช้คำว่าอันตรายแต่ว่าเออมันมันเป็นฮะคือเป็นเชื้อประจำถิ่น
เหมือนอ่านนิยายเลยนะคะ ค่ะ อืม
ครับ
ฮะคือในช่องคลอดเนี่ยมันจะมีเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะครับคราวนี้ถ้ามันอยู่ในช่องคลอดเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดโรค
ค่ะ
แต่ถ้ามันไปผิดที่จากช่องคลอดไปที่ปากนะครับก็ทำให้เกิดการติดเชื้อได้เชื้อแบคทีเรีย
อืม
อืม
ทั่วๆไป
ค่ะ
เชื้อเริมนะไวรัสเริมเอ่อเชื้อรานะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบคทีเรีย
ค่ะ
นะครับเอ่อคราวนี้ถ้าเกินเกียร์ไปถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนอนหลับได้เต็มที่ก็ไม่ก่อให้เกิดโรคเพราะร่างกายมีภูมิต้านทานอยู่แต่ถ้าช่วงไหนผู้หญิงตกขาวก็แนะนำให้หลีกเลี่ยง
ค่ะ
ก็ได้นะครับคราวนี้มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่พวกเลสเบี้ยน
ครับ
ผู้หญิงกับผู้หญิงเขาใช้กันเขาเรียกว่า
ค่ะ
dental dam
อื
อ่า dental แปล
อืม
ม
ว่าฟัน dam แปลว่าด้วยเขื่อนมันเป็นยางแบบว่าแผ่นยางรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างห้านิ้วยาวแปดนิ้ว
ค่ะ
นะใส่ไว้ในซองแล้วเวลาเขาจะใช้ก็คือเอ่อดึงออกมาแล้วใช้น้ำเนี่ยทาไว้ด้านหนึ่งแล้วก็โปะไปที่บริเวณหน้าบ้านหน้ามอง
อืม
อืม
แล้วก็ใช้ลิ้นลมเลียภายนอกซึ่งถ้าไม่มีอันเนี้ยเขาจะใช้แผ่นแรปไอ้ที่ห่อแซนด์วิช
อืม
อ๋อ
แรปเพื่อป้องกันอะไรครับไม่ให้ไอ้เชื้อโรคที่อยู่ในช่องคลอดเนี่ยเข้ามาติดเชื้อในช่องปากหรือช่องคอ
อืม แต่ต้องกันน้ำด้วยใช่ไหมคะตัว Dental Dam
การให้น้ำทะลุจากฝั่งหนึ่งไปอีก
อืม
หรือ
ฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ตัวแรปใสๆ
มันจะอยู่ภายนอกแล้วจะไม่มีการติดเชื้อ
อืม ค่ะ
อืม
นะครับก็ ในกรณีที่ ถ้าไม่มีปัญหาผมคิดว่าไม่ต้องใช้ก็ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ชายจะเริ่มมีภูมิต้านทานกับภรรยาตัวเอง
อ๋อ สร้างภูมิทุกวันไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่
ค่ะ
นะสร้างภูมิคนนี้มีภูมินะครับ
สร้าง
อันนี้ภูมิแพ้ครับ ผม
ครับแต่
ผมว่าถ้าเกิดว่าสุขภาพจิ๋มดีก็คือไม่มีปัญหาถูกไหมครับ
อืม
ครับถ้าช่วงไหนไม่มีตกขาวไม่มีประจำเดือนก็ใช้ก็ปกติได้แต่ถ้าช่วงไหนเรามีอะไรที่แปลกๆก็สามารถใช้ dental dam ได้
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืม
อ่า
อันนี้ก็ดีเป็นสามีที่ดีครับขยันออรัลใส่ใจภรรยารักตาย
แต่เห็นว่าลายเนี้ยที่เราสามารถเห็นได้คือการมีเซ็กกันไม่ใช่แปลว่าจะต้องร่วมเพศทางช่อง
อืม
อืม
คลอดใช้จูกับจิ๋มเท่านั้นเราสามารถที่จะ
ค่ะ Oral sex แบบนี้
อมจูเลียจิ๋มแล้ว
ใช
อืม
ก็สัมผัส่สัมพันธ์แบบภายนอกก็เป็นวิธีหนึ่งที่เหมาะสำหรับผู้ชายที่
ค่ะ
หลั่งเร็ว
อืม
คือหลั่งแล้วจูเหี่ยวแล้วคุณก็สามารถใช้ลิ้นและใช้นิ้วได้
ค่ะ
ใช่
นิ้วอัศวินลิ้นอัศจรรย์
อ่า
อืม
นะครับ
มีหลายอาวุธเลย
สร้างความมันให้กับภรรยา
ผมว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยดีไม่ดีชอบลิ้นอัศวินมากกว่าจุดจูนะคุณหมอ
ค่ะ
เอ
อืม
จาก
่อเจอทั้งสองแบบ
ครับ
อย่างเมียผมไม่ชอบเมียผมไม่ชอบ
อืมครับ
อืม
ผมจะทำให้เมียผมบอกยายายาเขาอาจจะอายอะไรต่างๆอะไรเนี้ย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
จาก
นะครับ
แล้วแต่คน
ประสบการณ์ผมจากประสบการณ์ผมนี่แบบลิ้นนี่คือดีมากเลยนะสำหรับใครที่ไม่เคยลองก็ลองกันดูลองกันดู
โอ้
แต่ต้องทำตรงถูกจุดคือตรงบริเวณคลิโทริส
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องใช้ลิ้นล้วงเข้าไปแล้วดื่มกินน้ำ
ไม่ต้อง
หล่อลื่นไม่ต้องก็ได้ครับ
ค่ะ
นะครับตรงคลิโทริส
Clitoris นะคะ ค่ะ
ครับผม
ฮะ
ไปให้ถูกจุดครับผม
ปุ่มกระสัน
<chuckles>